เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มยอดฟอร์มใน TikTok กันเนาะขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ไปตามๆกันได้ง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับผมเราเข้ามาที่ Google เข้ามาแล้วเราก็มาพิมพ์ผมค้นหาตามผมไปเนาะพิมพ์ไปว่า smmdollar.com ผมแบบนี้เนาะ พอเราพิมพ์ค้นหามาได้แบบนี้แล้วผมก็จะเด้งมาในเว็บแบบนี้เลยเนาะนี่เราผมในเว็บก็จะมีให้เราได้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็สมัครกันได้เลยเนาะกดไปนะครับผม แล้วพอเรากดสมัครมาผมจะมีให้เราได้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลนะผมรหัสผ่านเนาะยืนยันรหัสผ่านติ๊กตัวนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสมัครเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมเท่านี้เองเนาะ หรือใครผมมีบัญชีแล้วจะลงชื่อใช้งานก็ให้กดตรงนี้ไปผมที่คำว่าลงชื่อใช้งานเนาะ กดไปนะครับผม แล้วพอเราลงชื่องานมาผมในหน้าต่างแรกของเว็บก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้ทำการกันนะผม แล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงนี้ผมให้กับเราได้ทำการกันด้วยเนาะนี่ผมมีทั้งหมวดหมู่และบริการเนาะ หรือใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้ผมจะเติมเงินก็จะให้มากดกันที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ กดเข้ามาที่การเติมเงินผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เนาะให้กับเราได้เลือกเติมเงินกันนะผมมาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ยังมีช่องทางผมในการเติมเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ให้เราได้มาเติมให้เราได้มาเลือกกันได้ผมที่ตรงนี้เนาะก็กดดูผมที่ช่องทางการเติมเงินนะผมก็จะมีทั้งสแกน QR code เนาะมี True Money Wallet แล้วผม Cryptocurrency Perfect Money ผมแบบนี้4ช่องทางให้กับเราได้เลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะ ก็เลือกกันได้ผมตามที่เราสะดวกกันได้เลยเนาะตามนี้นะครับผม แล้วก็พอเราเลือกเติมเงินกันไม่ได้แล้วทีนี้ให้เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันเนาะก็กดกลับมาผม แล้วพอเรากดกลับมาที่หน้าเดิมของเราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันนะผมก็กดไปที่หมวดหมู่ กดไปที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็ให้เราได้ทำการผมเลือกแพลตฟอร์มบริการแบบนี้เลยนะครับผมมีทั้ง Facebook TikTok IG เลยแบบนี้ผมเยอะแบบนี้เลยเนาะเราจะทำการปั๊มยอดฟอล TikTok เนาะให้เลื่อนดูผมก็จะเป็นอันนี้ก็กดไป แล้วก็พอเลือกไปได้ผมที่หมวดหมู่ก็มีบริการให้เราเลือกมาเลือกกันต่อเนาะก็กดดูที่บริการนะผม ก็มีแบบนี้เลยเนาะผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันผมก็กดไป แล้วก็พอเลือกไปได้ก็มีคำอธิบายผมขึ้นมาบอกกับเราให้เราได้อ่านแล้วเขาจะเพิ่มเติมมันได้ด้วยนะผมแบบนี้เนาะ นี่เลยนะครับผมหรือใครที่เข้าใจอยู่แล้วเนาะหลังจากที่เลือกหมวดหมู่บริการตามมาแล้วผมทีนี้เราก็กลับมาผมที่โปรไฟล์ TikTok ของเราไปทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์โปรไฟล์ TikTok ของเรามาแล้วทีนี้เราก็ลิงก์มาวาง พอเราวางลิงก์ไปแล้วทีนี้ก็เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปเนาะกดใส่จำนวน พอใส่ถึงลิงก์แล้วก็จำนวนไปได้แล้วทีนี้เรากดสั่งซื้อกันไป แล้วก็พอเรากดสั่งซื้อไปผมระบบก็จะแจ้งมาบอกกับเราด้วยเนาะว่าได้รับค่าสั่งซื้อของคุณแล้วผมขึ้นมาบอกแบบนี้เลยเนาะ นี่ครับผมและหลังจากการสั่งซื้อไปค่าสั่งซื้อเราจะเป็นออเดอร์ผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะเป็นประวัติการสั่งซื้อเราเข้ามาดูกันได้ กดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อผมก็ได้มีการแจ้งบอกรายละเอียดสถานะออเดอร์อะไรกับเราแบบนี้ด้วยเนาะอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้ผมก็มีการแจ้งบอกว่าเราดำเนินการนะผมอะไรแบบนี้ด้วยเนาะสถานะเราดำเนินการก็ให้เรารอไปก่อนสักครู่ผมไม่ต้องใจร้อนไปเนาะแบบนี้ครับผม ในระหว่างรอใครเกิดสนใจบริการอะไรอื่นเพิ่มเติมของทางเว็บเนาะหรือว่าอยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลาผมก็จะเข้ามาดูกันที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่เขาว่าบริการทั้งหมดเนาะก็กดไปนะผม กดมาแล้วที่คำว่าบริการทั้งหมดของทางเว็บผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการอื่นมากมายหลายแพลตฟอร์มทางเว็บผมเราได้เข้ามาดูกันได้แบบนี้ด้วยเนาะมี Facebook TikTok IG ผมในบริการที่ในเว็บมีเนาะก็เข้ามาดูกันได้ผมรายละเอียดก็จะอยู่ที่ตรงด้านนี้เราได้กดดูกันได้ผมแบบนี้เนาะสนใจบริการอะไรก็กดดูกันได้ผมจะเข้ามาดูเป็นการคาบาร่ากันได้เหมือนกันเนาะ และในระหว่างนี้ใครเกิดปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรไปเนาะอยากจะแจ้งมาแอดมินก็จะมีในส่วนตรงนี้เราได้กดมากันได้ผมที่คำว่าตั๋วกดไป ปรากฏเข้ามาที่คำว่าตั๋วผมหน้าต่างการแจ้งปัญหาแอดมินก็จะเป็นแบบนี้เนาะจะมีหัวข้อผมแล้วได้มาพิมพ์ผมหรือว่าจะมาพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ไปเนาะแล้วกดส่งตั๋วผมก็ได้เหมือนกันเนาะในส่วนตรงนี้ผมแบบนี้เลยเนาะหรือใครที่ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรในการใช้งานผมราบรื่นดีรู้สึกว่าชอบผมเลยจะใช้งานไปเลยเนาะแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักผมให้มาลองใช้งานเว็บดูเนาะอาจจะแนะนำเพื่อนก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ พอกดมาที่การแนะนำเพื่อนผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นแบบนี้เนาะจะมีลิงก์อยู่ที่ตรงด้านนี้ผมเราได้สามารถมากดคัดลอกเพื่อไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักกันได้เพื่อเป็นการแนะนำเนาะก็แบบนี้เลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะว่าเพื่อนของเราได้เข้ามาในลิงก์ที่เราให้ไปผมเราทำการสมัครเว็บเนาะทำการเติมเงินนะผมเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตั้ง 3% เลยเนาะนี่นะครับผม เราก็ดูอะไรกันไปมากแล้วเนาะในส่วนต่างๆทางเว็บของผมทีนี้เรากลับไปดูที่โปรไฟล์ TikTok ของเราแล้วผมว่าตอนนี้ยอดฟอลเป็นไงบ้างแล้วลองดูหน้าจอดูผม กันนี้เลยผมเราแต่ที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอเนาะตอนนี้ยอดฟอลของเราก็ได้กำลังดำเนินการขึ้นมาแบบนี้เลยนะผมกันนี้เนาะจาก7ก็ขึ้นมาเป็น74แล้วผมแบบนี้เนาะเว็บกำลังดำเนินการให้เราก็เรารอไปก่อนสักครู่ผมไม่ต้องใจร้อนไปเนาะตอนนี้เองนะผมขั้นตอนวิธีการทำเนาะ ผมใครอยากทำตามก็ทำตามกันได้ง่ายๆเนาะพิมพ์ค้นหาเว็บ hmmdollar.com ผมหรือว่าจะกดเข้าไปในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการนะผมในส่วนทางเว็บโปรสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่ผมเพียงเท่านี้เองเนาะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยนะผมอย่างของผมก็กำลังดำเนินการนะผมทีนี้ก็ให้รอไปอย่างเดียวแล้วผมจนเสร็จเนาะแต่ผมก็ต้องรีบไปก่อนนะผมพอดีมีธุระเนาะก็ต้องไปก่อนแล้วผมก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณนะครับ